สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะพาเข้าสู่เรื่องของสถิตินะครับซึ่งเป็นเอกสารที่ครูเตรียมไว้ใช่ไหมฮะสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาพบกับ เนื้อหาที่จะเป็นสถิติตั้งแต่เรื่องของการคำนวณอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าแรกนะครับความหมายของทางสถิติเนี่ยเราเรียนมาแล้วในการเรียนการสอนในครั้งที่แล้วนะครับครั้งก่อนๆนะว่าความหมายของสถิติศาสตร์เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับซึ่งหน้าแรกเนี่ยครูจะสรุปไว้ให้แล้วว่าสถิติมีอะไรบ้างนะครับซึ่งสถิติเนี่ยให้ความหมายอยู่2อย่างครับ2ประการเขาบอกว่าคำแรกสถิติคือตัวเลขที่แสดงข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อเท็จจริงของข้อมูลส่วนที่2กล่าวไว้ว่าอย่างนี้ฮะสถิติหมายถึงศาสตร์หรือ หลักการ และระเบียบวิธีการทางสถิติซึ่งประกอบด้วย4อย่างที่ต้องพูดถึงนะครับอันเนี้ยที่จะเอาไปออกข้อสอบก็จะมีนี่นะฮะ1ละคือเก็บรวบรวมข้อมูล2นะครับนำเสนอข้อมูล3การวิเคราะห์ข้อมูลและเอาข้อมูลนั้นมาตีความนะครับซึ่งข้อมูล4ตัวเนี้ยนะครับ1 2 3 4เนี่ยเราต้องทราบว่าไอเนี้ย หัวข้อเนี้ยที่จะออกข้อสอบนะครับบอกไว้เลย สามารถเอาไปออกข้อสอบได้เราต้องเรียงให้ออกก็คือ1มีอะไรบ้างคือเก็บ เสร็จไปทำอะไรต่อนำเสนอ ไป present นะครับนำเสนอเสร็จวิเคราะห์ข้อมูล นำเสนอให้คนอื่นเห็นนะฮะเพื่อให้เกิดการวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วเอาข้อมูลนั้นมาตีความ ว่ามันสอดคล้องกับอะไรบ้างนี่คือ4ขั้นตอนทางสถิติที่เราควรทราบนะครับส่วนประเภทของสถิติเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือ มี2แบบนะครับอันที่1คือแบบเชิงพรรณนา เห็นไหมจำได้เนาะพรรณนาแล้วก็มีเชิงอนุมานพรรณนาคือการร่ายยาวใช่ไหมครับพรรณนาคืออะไรคือวิธีการนะฮะวิธีการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมได้เพื่ออธิบายลักษณะของข้อมูลนั้นๆนะครับก็คือเป็นการบรรยายนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถิติเชิงอนุมานคำว่าอนุมานคือวิธีการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมได้จากตัวอย่างจำนวนหนึ่งนะครับก็คือไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากตัวอย่างหยิบตัวอย่างมาเพื่อนำผลที่ได้เป็นตัวแทนอ้างอิงข้อมูลทั้งหมด ก็คือมีการทดลองแต่ละสุ่มมาเป็นการเกิดกลุ่มตัวอย่างสุ่มตัวอย่างมาสักน้อยหนึ่งแล้วก็ไปกล่าวไว้ได้ว่า ข้อมูลทุกตัวเนี่ยเป็นอย่างไรนี่การอนุมานอนุมานคือขี้เดาดูจากสิ่งเล็กๆไปสรุปอันใหญ่ๆนะครับนี่คือคำว่าอนุมาน นะส่วนถัดมาความหมายของคำต่างๆที่ ใช้ในวิชาสถิติซึ่งครั้งก่อนครูได้ให้ไว้ว่าอันนี้คือคำศัพท์แล้วกัน พวกนี้ครูจะเรียกว่าคำศัพท์นะครับคำศัพท์มีอะไรบ้างมี1คือประชากรจำได้เนาะถ้าเราเรียนในเอกสารเก่านะฮะมีคำว่าประชากรประชากรคือสิ่งต่างๆทั้งหมดที่เราสนใจจะศึกษานะครับก็คือข้อมูลรวม ต่อมาจากประชากรเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือเป็นสับเซตของประชากร ก็คือกลุ่มย่อยหยิบมาครับจากประชากรมาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะนำมาหาข้อมูลนะครับ ต่อมาตัวแปร ตัวแปรคือลักษณะของสิ่งต่างๆที่ศึกษา นะครับในประชากร ค่าของตัวแปรที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนี่เขาเรียกว่า ตัวแปร ซึ่งก็คือค่าที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับ ส่วนค่าที่เกิดขึ้นจริง ของตัวแปรเราจะเรียกว่าค่าจากการสังเกต ก็คือสิ่งที่เรามองเห็นเนาะถัดมาค่าสถิติ อันนี้ครูไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าคำเหล่านี้เราเจอมาแล้วนะครับ คำว่าสถิติค่าสถิติคืออะไร ค่าสถิติก็อย่างเช่น ค่าเฉลี่ยครับ SD ซึ่งเป็นค่าต่างๆที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์จากตัวอย่าง นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปอธิบายในสิ่งที่เราสนใจ นี่คือค่าสถิติ ถัดมาคือพารามิเตอร์ พารามิเตอร์เนี่ยก็คือค่าต่างๆที่เกิดจากการนำค่าสถิติมาวิเคราะห์ เพื่ออธิบายประชากรที่เราสนใจ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ อันเนี้ย อธิบายลักษณะที่สนใจของ ตัวอย่าง แต่ถ้าเป็นของประชากรเราจะเรียกว่าพารามิเตอร์ ถ้าเป็นตัวอย่างเราจะเรียกว่าค่าสถิติ แต่ถ้าเป็นประชากรเราจะเรียกว่าพารามิเตอร์ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อมูลหรือ Data นะฮะ ข้อมูลคืออะไร คือสิ่งหรือข้อความ ข้อความจริงที่อาจจะแสดงได้ด้วยตัวเลขนะครับ ได้ด้วยตัวเลขหรือข้อความ บอกสถานภาพก็ได้นะ หรือบอกสถานการณ์ก็ได้ นี่คือข้อมูลนะครับ ส่วนประเภทข้อมูลเนี่ยเราจำแนกออกเป็นทั้งหมดอยู่ 1 2 2อย่างนะฮะ ก็คือจำแนกตามลักษณะของข้อมูลใช่ไหมฮะ กับจำแนกตามการเก็บรวบรวมของข้อมูล การ วิเคราะห์จากจำแนกตามลักษณะของข้อมูลเนี่ย ลักษณะก็จะมีหนึ่ง คือเป็นข้อมูลแบบเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพมี2ตัวฮะ เชิงปริมาณก็ชัดเจนแล้วมันจะเกี่ยวกับตัวเลขฮะส่วนคุณภาพมันจะเกี่ยวกับข้อมูลที่ไม่สามารถวัดได้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างคำว่าปริมาณกับตัวเลข กับปริมาณกับเชิงคุณภาพเป็น2อย่างนี้ ถ้าเป็นปริมาณอันนี้คือวัดได้ วัดได้วัดค่าได้ อันนี้วัดไม่ได้ นะครับ วัดไม่ได้ โอเคแบบนี้ สิ่งที่วัดไม่ได้คืออะไรบ้าง อย่างเช่น เพศ อาชีพ โสดไหมไม่โสด ความพึงพอใจ ดีไม่ดี ดีมาก น้อยมาก พอใช้ อันนี้คือเรียกว่าคุณภาพนะครับ ส่วนอันที่2จำแนกตามการเก็บรวบรวมของข้อมูล เราเคยได้ยินเนาะ ในคาบก่อนๆนะครับ มีหนึ่งคือเก็บรวบรวมโดย แบบปฐมภูมิ ปฐมแปลว่าเบื้องต้น แสดงว่าเราเก็บข้อมูลโดยตรงเข้าหาข้อมูลโดยตรง แต่ถ้าทุติยภูมิ อันนี้ เนี่ยนะนี่ทุติยภูมินะครับ ทุติคือทุจริตนะ ทุจริตคือเรา ขี้โกงนะขี้โกงเอาง่ายขี้โกง ให้คนอื่นหาให้ ก็คือมันมีข้อมูลอยู่แล้วเราก็ไปขอเข้ามาอีกทอดหนึ่งเราเรียกว่าข้อมูลแบบนี้คือทุติยภูมิคือทุจริตครับเราไม่ได้เก็บข้อมูลด้วยตนเองอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนควรทราบนะฮะโอเคต่อไปหน้าแรกหมดแล้วนะครับเป็นการสรุปสิ่งที่เราเรียนมาในคาบที่แล้วนะคาบก่อนหน้านี้นะครับว่าสถิติคืออะไร ถัดมานะครับจากหน้านี้ไปดูหน้าที่2ครับนี่2คือการแจกแจงความถี่ของข้อมูลที่เราจะเรียนในบทที่3ก็คือตัวนี้แหละครับการแจกแจงความถี่ของข้อมูล นะสิ่งแรกที่เราต้องทราบก็คือคำศัพท์เหล่านี้ครับมีขอบบน กับขอบล่าง ขอบล่างกับขอบบนขอบล่างคืออะไรเขาบอกว่าขอบล่างคือค่ากึ่งกลางนะครับค่ากึ่งกลาง กึ่งกลางระหว่างค่าที่น้อย ค่าที่มิน ในอันตภาคชั้นนั้น มินในชั้นนะครับ กับค่ามากสุดกับค่าแม็กในไหน ค่าแม็กอยู่ไหนค่าแม็ก อันตภาคที่ติดกันและต่ำกว่าหมายความว่าอยู่ข้างล่างตัวมากที่สุดของอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังก็ได้เดี๋ยวทำก่อนนะครับให้รู้ความหมายก่อน ถ้าขอบบนคือค่า maximum max ในชั้น กับค่าน้อยสุดของ อันตภาคชั้นที่สูงกว่า นะครับติดกันและสูงกว่าอันนี้คือค่ามิน เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับว่าเวลาหาขอบบนขอบล่างจะหายังไงอันนี้คือความหมายของมันนะถัดมาความถี่สะสมอันนี้เราก็เคยได้ยินแล้วเนาะความถี่สะสมที่คาบที่แล้วเลยนะครับคือผลรวมของความถี่ ของค่านั้นกับอันตภาคชั้นนั้น กับความถี่ของค่า อันนี้เอาง่ายๆเลยคือมาถึงชั้นเนี้ยมันมีอยู่กี่ค่านั่นเองนี่คือความถี่สะสมนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยครูจะสรุปให้แค่2หน้าแรกเนาะ2หน้าแรกจะได้รู้ว่าจะหาขอบบนขอบล่างจากสิ่งที่ให้มาเนี่ยจากตัวอย่างเนี้ยได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การคำนวณนะถัดไปจะเป็นเรื่องของการคำนวณหมดเลย ดังนั้นเวลาเรียนสถิติถ้าไม่ได้การคำนวณเนี่ยถือว่าโอ้โหเสียใจมากนะครับถือว่าไม่ผ่านนะฮะต่อมาไปดูสูตรของการคำนวณบ้างคราวนี้มาดูครับ สูตรเกี่ยวกับ การแจกแจงความถี่ของข้อมูล การแจกแจงความถี่ของข้อมูลเนี่ยเขาเรียกว่าพวกนี้นะครับถ้ามันมีคำว่าแจกแจงความถี่ แสดงว่าให้พวกเราคิดเลยครับตัวนี้คือพวกที่เป็น มีอันตภาคชั้น มีอันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้น คำว่าอันตรภาคชั้นในที่นี้ก็คือคำว่าช่วงนั่นเอง มีช่วงในการอยู่จากนี่ถึงนี่เนี่ยเขาเรียกว่าแจกแจงความถี่ หนึ่งละคือความกว้าง ความกว้างใช้ตัวย่อด้วยตัว i นะครับความกว้างนี่เขียนไว้เลยนะความกว้างคือตัว i ความกว้างของอันตรภาคชั้นเนี่ยเราจะเอาขอบบนลบด้วยขอบล่าง ขอบบนลบด้วยขอบล่าง ลบด้วยขอบล่างจำไว้นะครับขอบบนลบขอบล่างอันนี้เขาเรียกว่าความกว้าง ถัดมาจุดกึ่งกลาง เราเรียกว่า xi xi คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้น ให้เอาขอบบนบวกกับขอบล่างแล้วหารด้วย2เราจะได้จุดกึ่งกลางบวกกันแล้วหาร2ครับได้จุดกึ่งกลาง หรือเอาค่าที่มากที่สุดกับค่าที่น้อยที่สุดก็ได้ในชั้นนะครับแล้วบวกกันหาร2เขาเรียกว่าจุดกึ่งกลางของชั้น นะต่อมาความถี่สัมพัทธ์นี่มีคำว่าสัมพัทธ์นึกถึงคำว่าทั้งหมด นึกถึงว่าทั้งหมดเพราะฉะนั้น f สัมพัทธ์ ความถี่สัมพัทธ์นะครับ f สัมพัทธ์ตัวนี้จะเอาความถี่ หารด้วย f ทั้งหมด ความถี่นะหารด้วย f ทั้งหมดก็คือ f รวม แบบนี้นั่นเอง มีคำว่าสัมพัทธ์แสดงว่าหารด้วยทั้งหมด คราวนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้สิ่งที่เราพูดมาสักครู่นี้เราเข้าใจหรือเปล่าว่าไอ้ความหมายขอบบนขอบล่างความถี่สะสมเราหาเป็นไหมนะครับถ้าหาได้แสดงว่าเราจะสามารถสร้างตารางค่าความจริงตัวนี้ได้ด้วยตนเองนะเดี๋ยวครูจะพาทำทีละอันนะฮะ เริ่มจาก1เลยเราไปดูตัวอย่างแรกตัวนี้ตัวอย่างนี้สำคัญนะซึ่งวันนี้เราต้องได้ตัวอย่างนี้เพื่อที่จะ สิ้นสุดนะครับในคาบที่1โอเค เอามาดูกันนะครับตัวอย่างแรกเขาบอกว่าตารางแสดงน้ำหนักของนักเรียนจำนวน50คน เป็นดังนี้นะครับช่วงแรกเลยคืออะไรครับไปดูให้ช่วงแรกจาก40ถึง49นี่คือช่วงที่1ครูเรียกว่าช่วงที่1แล้วกัน ต่อมาก็เป็นช่วงที่2อันนี้ก็เรียกว่าช่วงที่3และช่วงที่4สุดท้ายช่วงที่5นี่ แบบนี้เป็นต้น ทีนี้เขาให้จำนวนคนมาจำนวนคนตัวนี้คืออะไรครับคือความถี่เฉยๆ เขียนไว้เลยนี่คือความถี่ ความถี่เนี่ยให้มา9 13 17 6แล้วก็5ทีนี้ช่องต่อไปคือความถี่สะสมความถี่สะสมคือยังไง จำได้ไหมฮะความถี่สะสมก็คือในชั้นนี้มีเท่าไหร่ ตอนนี้มี9ก็ใส่9เข้าไป แต่ชั้นต่อไปมันต้องเอาตัวนี้มารวมกับตัวนี้ใช่ไหมครับเป็น22นี่คือความถี่ในชั้นต่อไป ถัดมาเอาความถี่ตัวนี้มาบวกตัวนี้จะได้ตรงนี้ ทำไมนะ22บวก17ก็39นี่ความถี่ได้39จาก39เอามาบวกอีก6ออกมาเป็น45และ45มาบวกกับ5ก็เป็น50แบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความถี่ในช่องสุดท้ายนะครับมันจะบ่งบอกว่าความถี่รวมเท่าไหร่ แสดงว่าตอนนี้เรามีถ้าเราเดินจากช่วงที่1มาถึงช่วงที่2เราจะมีความถี่อยู่ทั้งหมด22นี่มันจะบอกความถี่รวมว่าชั้น1ชั้น2รวมแล้วมีค่าเท่าไหร่นะครับถ้าเราเดินจากช่อง1ช่อง2ช่อง3นะช่วงที่1ถึงช่วงที่3เนี่ยจะมีความถี่ปัจจุบันคือ39เนี่ยมันจะบอกความถี่รวมนะครับถ้าเราเดินมาจนถึงช่องที่4ช่วงที่1ถึงช่วงที่4จะมีความถี่อยู่ที่45นะครับเพราะฉะนั้นความถี่รวม45ใน4ช่วงนี้นะ แต่ตั้งแต่ช่วงที่1ถึงช่วงที่2ช่วง1ถึงช่วง5จะรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ50ซึ่งช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะตรงกับความถี่ที่ให้มาก็คือ50จำนวนนั่นเอง นะครับคราวนี้ถัดมาเราจะหาขอบบน ขอบบนบอกว่ายังไงครับขอบบนดูนี่ขอบบน ขอบบนคือค่ากึ่งกลาง ค่ากึ่งกลาง ระหว่างค่าที่มากที่สุดของอันตภาคชั้นนั้น ในชั้นนี้ค่าที่มากที่สุดคือตัวนี้ถูกไหมครับ49เห็นป่ะขอบบนนะ คือตัวเนี้ย49ถัดไปต้องเท่าไหร่49กับค่าที่มากกับค่าที่น้อยที่สุดของอันตภาคชั้นที่ติดกันแต่สูงกว่า คือตอนนี้เราจะมีค่าที่มากคือใครดูนะครับค่ามาก มากบวกกับมิน แล้วก็หารด้วย2เพราะว่ากึ่งกลาง ใช่ไหมครับมากในชั้นหมายความว่ามากของชั้นนี้คือเท่าไหร่คือ49แล้วก็ค่าน้อยที่สุดของชั้นต่อไป คือ50ใช่ไหมฮะชั้นต่อไปเนี่ยน้อยที่สุดคือ50เพราะฉะนั้นก็บวก50แล้วหารด้วย2ครับ นี่แบบนี้เป็นต้น ดังนั้น เอ้ยอันนี้ขอบบนนะไม่ใช่อันนี้ขอบบน ตัวทีอันนี้ขอบบน อันนี้ขอบบนนะครับ ถัดมาผลบวกออกมาก็จะกลายเป็น99ถูกไหมครับหารออกมาก็จะ40 49.5 49.5นั่นเอง เอาง่ายๆเลยครับวิธีการก็ครูจะสรุปให้ก็ได้เวลาจะหาขอบบน ให้เอาฝั่งขวามือตัวนี้นะครับ บวกไป 0.5 โอเคไหม บวกไป 0.5 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น4 95 59.5 69.5 บวกไป 0.5 นี่ขอบบน ส่วนขอบล่างลบ 0.5 ออก ใช่ไหมมันจะได้แบบนี้ครับ โอเคเนาะ อันนึงบวกอันนึงลบนะครับถ้าขอบล่างก็ลบ 0.5 เอาตัวที่น้อยๆเนี่ยลบ 0.5 จาก 40 ก็จะเหลือ 39.5 อันนี้ก็จะกลายเป็น 49.5 59.5 69.5 แบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น 79.5 โอเค เก็ตไหมครับคราวนี้เราก็จะได้ว่า อันสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่80ขึ้นไปก็หมายความว่า80ถึงอะไรก็ไม่รู้เนาะไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นขอบล่างเราจะสามารถหาได้ คือ 79.5 แต่ขอบบนหาไม่ได้ เพราะว่ามันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็จบลงไปเป็นแบบนี้ คราวนี้ความกว้างล่ะ ความกว้างของชั้นคืออะไรครับให้เอาค่าแม็กลบค่ามิน แม็กในชั้นก็คือ49บวกกับค่ามินลบด้วยค่ามิน ลบด้วย40ถูกไหมฮะ เดี๋ยวดูดิ ไหมความกว้างก็คือขอบบนออกใช่ขอบบนขอบบน เอาขอบบนลบขอบล่าง ซึ่งขอบบนคือ 49.5 ลบด้วย 39.5 หมายความว่าเอา2ช่องนี้ลบกันนั่นเองครับ ขอบบนลบขอบล่างออกมาเป็น10ขอบบนลบขอบล่างออกมาเป็น10ตัวนี้ก็ลบกันเป็น10เพราะว่า59กับ69เนี่ยมันห่างกัน10ใช่ไหมนี่ก็10อันนี้หาไม่ได้ นะครับโอเคไหมฮะ อันนี้จบแล้วนะความกว้างของชั้นนะครับ ถัดมา จุดกึ่งกลางของชั้นจุดกึ่งกลางคือเอาบวกกันแล้วหาร2ก็คือเอาค่าแม็กลบค่าแม็กกับค่ามินเนี่ย ค่าแม็กกับค่ามินบวกกันแล้วหาร2ดังนั้น49บวก40บวกกันแล้วหาร2นะครับ ออกมาจะเป็น 44.5 อันนี้ครูบวกแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันได้ 54.5 64.5 74.5 อันนี้เป็นต้นคือบวกกันแล้วหาร2อ่ะ เอา2ตัวนี้ครับบวกกันแล้วหาร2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 แต่ช่องสุดท้ายเนี่ยบวกกันหาร2มันไม่มีฮะมันหาไม่ได้ก็แดดไป ก็จบ นะครับอันนี้คือความ ที่เรียกว่าจุดกึ่งกลางคือ xi นั่นเอง เราจะหา xi xi คือจุดกึ่งกลางชั้น นะครับ โอเคถัดมาความถี่สัมพัทธ์ความถี่สัมพัทธ์ในที่นี้คือเอาความถี่หารด้วยความถี่รวม ความถี่รวมเราไปดูช่องไหนดูช่องนี้ ดูช่องสะสมทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกก็คือ9ความถี่นะ ก็จะหารด้วย50นั่นเอง อันที่2ก็เอา13ต้องไปดูที่ช่องความถี่นะครับ แล้วก็17หารด้วย50 6หารด้วย50แล้วก็5หารด้วย50แบบนี้เป็นต้น เราก็จะสามารถสร้างตารางค่าความจริงตัวนี้ได้ด้วยตนเองแล้วก็ถูกต้องด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหาขอบบนขอบล่างง่ายมากเลยเอาขอบล่างเนี่ยลบ 0.5 ขอบบนบวกไปอีก 0.5 แค่นั้นครับนี่การหาขอบบนและขอบล่าง ความกว้างก็เอาแม็กลบมิน แม็กกับมินลบกัน นะครับ เอาค่าขอบบน เอาค่าขอบบน ลบล่าง หาร2ก็ไม่ต้องหารขอบบนลบขอบล่างเลยครับ ขอบบนในที่นี้ก็คือ 49.5 ขอบล่างก็คือ 39.5 ลบกันจึงได้ 10 แบบนี้เป็นต้นนี่คือเขาเรียกว่าตารางแสดงความถี่การแจกแจงความถี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมันจะมีอันตรภาคชั้นหรือมีช่วงนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้อันเนี้ยเราจะเอาไปใช้ต่อไปนะครับและใช้ตลอดคอยดูนะ ต่อมาเป็นเรื่องของ การแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟมีอะไรบ้าง1 histogram นะ histogram ก็คือที่เราเรียนมาสักครู่นี้ที่มันเป็นกราฟแท่งนะครับ กราฟแท่งจำได้ไหมที่มันเป็นเนี่ยบาร์เนี่ยแท่งเนี่ย นี่เขาเรียกว่า histogram นะครับถัดมากราฟรูปหลายเหลี่ยมรูปหลายเหลี่ยมตัวนี้คืออะไร ถูกไหมครับกราฟรูปหลายเหลี่ยมจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เนี่ยมีความอย่างเงี้ยหลายเหลี่ยม นี่กราฟจะเป็นประมาณนี้ นี่คือกราฟรูปหลายเหลี่ยม นะครับต่อมาเส้นโค้งปกติตัวนี้ต้องไฮไลท์เลยว่าข้อนี้เป็น keyword เลยในการออกสอบ ออกสอบนะครับเป็นเรื่องที่ออกสอบบ่อยมากนะตัวนี้นะครับไฮไลท์ไว้ก่อนเลย ออกสอบยังไงถ้าไม่มีคำว่าเส้นโค้งความถี่นะครับซึ่งความโค้งเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3อย่างด้วยกัน นะมีอะไรบ้างหนึ่งคือเส้นโค้งแบบปกติ คำว่าเส้นโค้งปกติในที่นี้ก็คือมันจะเกี่ยวกับเรื่องของฐานนิยม กับค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะมีค่าเฉลี่ย เลขคณิตนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต จะไปเท่ากับ มัธยฐาน และจะเท่ากับฐานนิยม นี่ และจะเท่ากับฐานนิยมถ้ามันเป็นคำว่าปกติถ้าปกติมันจะเท่ากันหมดครับฐานนิยมค่าเฉลี่ยมัธยฐาน แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ แบบนี้เราเรียกว่า มันหลุบนะนี่มันเรียกว่าเบ้ เขาเรียกว่าเบ้จากเดิมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันงอเข้ามา กราฟเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่งอเข้ามาตรงนี้ นี่ตรงนี้ แบบนี้เราจะเรียกว่าเบ้ขวา เบ้ขวาคืออะไร เบ้ขวาเนี่ยคือฐานนิยม ฐานนิยม มันจะมีค่าน้อยกว่ามัธยฐาน มัธยฐาน และจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเบ้ซ้ายเบ้ซ้ายก็คือฝั่งเนี้ยมันจะหลุบลงไปครับ เห็นไหมช่วงหลุบอ่ะตรงนี้ มันจะหลุบลงไปนี่เราเรียกว่าเบ้ซ้าย เบ้ซ้าย เบ้ซ้ายก็คือหลุบทางซ้ายเบ้ขวาคือหลุบทางขวา เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้ามันเบ้ ซ้ายเบ้ซ้ายนะครับเบ้ซ้ายเนี่ยจะสอดคล้องกับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต น้อยกว่ามัธยฐาน และน้อยกว่าฐานนิยม แบบนี้เป็นต้น นี่คือคำว่าเบ้ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยจะแทนด้วย x bar เนาะ ส่วน มาตรฐานแทนด้วย median หรือ mode ฐานนิยมแทนด้วย mode mode เป็นโหมดแบบนี้ เวลาเราไปใช้นะครับข้อสอบเคยออกมาแล้วปีหนึ่งของข้อสอบโควต้าข้อสอบนะ ข้อสอบมข.เคยออกนะครับ ข้อใดถูกต้อง ถูกต้องเมื่อ กำหนดให้ กราฟ ดังนี้ กำหนดให้กราฟดังนี้ กราฟเป็นยังไงสมมติ นี่ คืออาจจะวาดไม่สวยนะครับ เดี๋ยวนะ นี่มีการทางนี้ แสดงว่าเนี้ยมันหลุดทางซ้ายก็คือเบ้อะไรเอง เบ้ซ้าย ถ้าเบ้ซ้ายนั่นหมายความว่าอะไรครับ โหมดหรือฐานนิยมขึ้นก่อน แล้วก็มาค่อยมา มาตรฐานแล้วค่อยมา x bar แบบนี้เราต้องเรียงให้มันถูกว่าใครน้อยกว่าใครแต่ถ้ามันเป็นเส้นโค้งแบบปกติเนี่ยเราจะเรียกมันว่า เท่ากันหมดค่าเฉลี่ยโหมดแล้วก็ x bar นะ x bar เมตรโหมดเท่ากันหมดนี่คือคำว่า ปกติแต่ถ้ามันมีคำว่าเบ้เมื่อไหร่ปั๊บมันจะเป็นอสมการนะครับเบ้จะเป็นอสมการฉะนั้นอันที่4สุดท้ายคือ แผนภาพต้นใบ แผนภาพต้นใบคืออะไร นะ แผนภาพต้นใบก็คือสิ่งที่มี ต้นกับใบมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ เป็นแบบนี้ที่มีต้นนี่อย่างนี้ เช่น2 3 4แบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าต้น ต้นตัวนี้จะมีหน้าที่เป็นหลักอย่างน้อยก็หลัก10นะครับเป็นหลัก10ที่เหลือข้างหลังเนี่ย2 1 1 7แบบนี้เรียกว่าหลักหน่วย ที่เหลือเขาเรียกว่าใบ ใบตัวนี้จะเรียกว่า หลักหน่วย ดังนั้นเวลาจิ้มตัวนี้เข้าไปต้องมีค่าเป็น21จิ้มตัวนี้เข้าไปต้องมีค่าเป็น32จิ้มตัวนี้37จิ้มตัวนี้41คือเราต้องอ่านต้นด้วยค่อยอ่านใบ อ่านต้นค่อยอ่านใบนะครับเวลาจะหยิบใบมาแต่ละครั้งต้องหยิบมาจากต้น นะเพราะฉะนั้นอ่านให้มันถูกด้วย นี่คือข้อสังเกตจากวันนี้ที่เราจะไปใช้ซึ่งแน่นอนว่าในคาบถัดไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการคำนวณ ฉะนั้นวันนี้ครูก็คงจะต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ให้พวกเราศึกษาตัวนี้ให้เสร็จก่อนว่าตารางค่าความจริงที่เราตารางแสดงความถี่ตัวเนี้ยเราหาเป็นไหมถ้าเข้าใจแล้วเราจะสามารถทำเนื้อหาใน อันต่อไปได้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ